เอา ไปใส่มา
โอ้ คนดังมากเลยสวัสดีครับ
โอ้
แล้วพี่กลับมาถึงก็ พี่อาบน้ำร้อน
คนดังมาเต็มเลยบัดนี้
อ๋อ
เรา
เราก็พูดเลย
ต้องหลบคนดังกัน
เดี๋ยวจืด
เอามาวันไหน
ดังกันเปิดดู
แล้วรถพี่แต้มเสร็จวันไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเขาดึงแล้วเดี๋ยวว่าจะยังไม่ทำสีลองมาวิ่งงานกับเขาก่อน
โอ้ อ๋อวิ่งอยู่ไหน นี่ครับเสี่ยแต้มขายอะไรด้วยมาเล่ขายอะไรนะ เอามาวันไหน
ฮะ
มาวันไหน
มาวันไหนแบบหมายถึงแบบไหน
เอาเห็นไปตามหลวงปู่อยู่เนาะ
โอ้มาได้3-4 มื้อแล้วมันขายรถ
อ๋อขายแล้ว
ยังเพิ่นมาจำไปอยู่
อ๋อ อันนี้ครับ นี่ก็ยังเป่ากองยังไม่เสร็จครับ ดูเสี่ยแต้ม
ไอ้อะไรยับ
<laughs>
เอาเลือกเอาเลือกเอาอะไรเลือกเอา
เอา เสี่ยมิ้มก็จะมาเอาอะไรแล้ว
เอาเลือกเอาพูดจริงเอากระจกนี่ผมขายให้70
เอาวะ
บาทเนี่ยเมียผมไม่ให้ใส่เนี่ย
เอามา
เมียผมมันบอกว่าเพราะกระจกนี่ถึงเกิดอุบัติเหตุ
แล้วถอดมาให้พี่เลย
หมูโยแมนไอ้จริงเอาถอดละ
50 บาทไป
เอาอะก็ไม่ได้ใช้เหมือนเดิม
นั่นครับ
ยกชุดเลยยกชุดเลย
เดี๋ยวมาถอดให้เดี๋ยวกลับมาไปรับ
100 200 300
เนี่ย
ดูพี่ดูว่าน้ำแตกพี่อย่าเพิ่งนับอ่ะ
400 500 ถอดเอาไม่มีแตกได้เปล่า
มันแตกแต่ข้างนั้นข้างนั้นแตกไป3 บานเฮ้ยอันล่าง
เอาแต่ที่ไม่แตกอ่ะ
นั่นแหละ100 200 300 400 500
ถอดมา
510 600แถม
ถอดเลย
เดี๋ยวถอดให้
นี่ครับพี่มิมได้ของแต่งแล้ว ดีนะมาทัน ดีนะมาทัน <laughs> เออวันนี้มีแต่คนดังเลยครับนี่ โอ้คนดังมาเต็มเลย โอ้ ช่องไม่ดังหนีก่อนอย่างนั้นน่ะ
ดินบ่
ฮะ
แล้วไป
ยังครับ พรุ่งนี้ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า
นอนบ่บ่นี่คือนอนบ้าน
นอนบ้านครับ
นอนบ้าน
นี่ ดู เอายังไม่เสร็จเหรอ เอา <laughs> ค่าถ่ายค่าถ่าย ค่าถ่าย
เอ๊ก็ เอาก็เต้นอะไรเป็นก็เต้นเลย
ก็แบบหนูต้องมีตัวอย่างสิคะ ถูกไหมอ่ะหนูก็ต้องมีตัวอย่าง
โอ้โหนี่ ความสวยของเจ้ามาขาวครับ ยังรอเหมือนเดิม รอการ เที่ยวรถคนดังครับ นี่น้องนนท์ก็วิ่งกลับมาวิ่งแถวโซนอำเภอบ้านกวดแล้วครับ โอ้คนดังมาเต็มเลยวันนี้ เจ้ามาขาวครับ
เอ้า
โอ้ สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ท่อทำไมบี้อ่ะ ท่อบี้
ไหน
นี่ดิ
อ๋อมันดีแล้ว
ใช่ไหม โอ้หล่อ รถคนดังครับนานๆเราจะได้เห็นทีนะ จัดเต็มเลย ฮะ ครับ <laughs> เสร็จแล้วผมก็ยังไม่เป่ากองนะ ผมขอถ่ายคลิปก่อนกองผมก็ถืออยู่อย่างเงี้ยผมยังไม่เป่าอ่ะ
เอ้าโอ้ผู้ใดขึ้นรอเดี๋ยวสวัสดีครับผม
โอ้
นี่ครับพระเอกเมืองช้าง
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่พระเอก
ใช่ไหม ให้พระเอกยังไงเนาะ
รถดังมาครับ
กลับมา
ยูทูบเบอร์เต็มเลยงานนี้
ไปแล้วนะ นอนที่ไหนวะนี่
บ้าน
ไม่ได้นอนบอก
จะเปลี่ยนซีนแมคโคร
ตัวไหน
สมพงษ์อ่ะ
อ๋อย้ายมายัง
โอ้กล้องเต็มเลยอ่ะ
<laughs>
ย้ายแล้วก็ถึงน่าจะถึงแล้วแหละ
อยู่ไหนนี่ อ๋อนี่ครับคนดังมาบ้านกรวดเราต้องมา เราต้องรีบมานะครับรีบมาหานะเดี๋ยวเราจะตกเทรนนะครับ
เฮ้ยผู้แรกที่แรกผมจะมาตั้งแต่เห็นท้ายรถเลี้ยวเข้ามาแล้วผมมัวแต่ดันดินอยู่
กล้องโอ้น้องนนท์บอกว่ากล้องเพียบเลย
เสียอู้
อายอายกล้อง
ไปครับน้องนนท์ก็
ไปแล้วครับผมโชค
ครับ
บ๊ายบายครับ
ดีครับ เจอ
ดีครับ
ครับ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 ไปครับ
กันครับ
ไปครับ
นี่ครับน้องนนท์
น้องนนท์ กลับมาวิ่ง
ถึงบ้านกรวดแล้ว
แม่ไปแอว
นี่รถคนดังมาทั้งทีครับ อู้ รถคนดัง
มาขาวครับพระเอกเมืองช้าง
รถรอรถรอ นี่ลั่นกระเตอร์เลยเฮบเลยพี่น้อง ไปแล้วครับ มาเป่ากองประมาณ2 ชั่วโมง <laughs> ไปแล้ว นี่รถสวยครับ รถคนดัง รถเซติน <laughs> ใช่ไหมไม่รู้ นี่ดิ
โอเคนะ
ไม่รู้ มาวิ่งทีมงาน
เราแล้วพี่เรา เดี๋ยวไม่อยู่
โอ้ ไปแล้ว อู้มีแต่คนดัง เราช่องไม่ดังเราต้องอยู่ไกลๆเขานะครับ
ไปคิดชื่อรถ
ผมยังไม่ได้เป่ากองเลยครับมัวแต่ถ่ายคลิป ไม่เป่าครับ
จะรอฟัง
มา
จะได้เรียก
ไปน้ำกันไหม
โอ้ยผู้ใดจะเห็นงานนี่
ไม่คันแล้ว รถรอรถรอ
ปล่อยเสร็จจัดการเลย
โอ้ผมต้องเป่ากองก่อนนะทุกคนผมยังไม่ได้เป่ากองเลย เอามาเจอรถลอยอีกหนึ่งคันครับนี่ มีแต่รถลอยเลยตอนนี้
ครับผม
โอ้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับโอ้นี่ครับ
มาทิวมาทิว
นี่ก็รถลอยเหมือนกันครับรถไฟเหมือนกันครับโอ้เมื่อกี้กาด ขายกับข้าวด้วยพี่น้อง ปูน้ำเต็มกองเลย
เกียร์อะไร เกียร์อะไรเกียร์สโลว์
บางคุณ โอ้มีแต่รถหล่อเลย
ใช้ดันไปนิดเดียวเองนะแม่ โอ้เก่งมากลูกข้างหลังนะคะ
โอ้ นี่
สวัสดีค่ะแต้มัดัมซิ่งสวัสดีนะคะพี่เอ็กซ์ไม่เจอหน้าเจอตากันนานแบบ
สวัสดีคร บ ตั้งแต่งานบุญครับ โอ้มีแต่ช่องคนดังเราก็หนีแล้ว
3 ปี 34ใกล้เลย
ใกล้ครับ
โอ้นี่แหละจะทำงาน นี่ฝึกเป็นเลยปล่อยได้เลยแต่รุ่นนี้
ตอนนี้
อันนี้ก็เหลืองอลามงามแท้ก็เติมน้ำมันครับ
ปล่อยผู้เดียวมาได้ ผมอยากน้ำมัน แต่ขนาดแต่ผมก็ยัง
บอเขาหัดหน่อยๆทำนี่ เก่ง ดีครับผมมาแล้วนะเขา ไปเลยสี่หามือผมลงมาขายรถผม
โอ้โหนี่ โอ้เย็นนี่มาก็รถหกล้อเข้าปั๊มเต็มเลยครับ นี่ก็ล็อกกี้ครับ เหลืองอลามก็เติมน้ำมันครับ
มาชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไว้เจอคลิปหน้าครับผม